สวัสดีครับนะครับ วันนี้เราจะพามาดูพม่ากุดโง้งนะครับ วันนี้เราจะพามาดูพม่ากุดโง้งนะครับ เจ้าเยียก็อดซิลล่านะครับตัวนี้ อันดับแรกเราจะพามาดูเจ้าเยียก็อดซิลล่านะครับ ตัวนี้ไก่หนุ่มแววดีมากๆนะครับ เจ้าเยียก็อดซิลล่านะครับ ไก่หนุ่มกระดูกดีมากนะครับ เตะครั้งแรกนี่หักเลยนะครับมีหักเลยนะครับ มีหักให้เห็นเลยนะครับ ก็พี่ๆคนไหนนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามนะครับกุดโง้งไม่ว่าจะเป็นทั้งเชิง ทั้งพม่านะครับ ออกไปนี่โชว์ตัวหน่อยลูก นะครับ เจ้าเยียก็อดซิลล่านะครับตัวนี้นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมพี่ๆนะครับ อันนี้ไก่หนุ่มนะครับอันนี้ไก่หนุ่ม สวยจัด นี่ไก่หนุ่ม หนุ่มมากนะครับตัวนี้หนุ่มมากเลยนะครับ หนุ่มสุดๆนะครับ ลูกนี้เป็นวัยรุ่นออกพรรษานะครับ วัยรุ่นออกพรรษาครับตัวนี้ลอยชนอยู่ที่28นะครับ28ไก่ลอยใหญ่ครับตัวนี้ ลอย กระดูกมาตรฐานนะครับ ตัวนี้ก็ตีเชิงได้นะครับตีเชิงได้ด้วยนะครับ แต่อาจจะได้ไม่แบบ เก่งมากนะครับตีพม่าดีกว่า ตัวนี้นะครับ จะเป็นสไตล์นะครับม้าล่อนะครับผม เอี้ยวๆด้วยนะครับ ตัวนี้ถอดเก่งนะครับ ถอดสวย ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับถ้ากุดโง้งนะครับคนที่ชอบเชิงนะครับมาเล่นพม่า เชื่อเถอะว่ามันมีดีแน่นอนนะครับ ก็ค่อยๆทำไปครับ แม่พันธุ์ยังไม่เยอะนะครับ ตัวนี้เป็นไก่หนุ่มนะครับไม่ใช่พ่อพันธุ์นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูพ่อพันธุ์นะครับ ผมจะพามาดูพ่อพันธุ์นะครับ อันนี้พ่อพันธุ์นะครับ เจ้าอินทรีแดงนะครับ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์นะครับ เจ้าอินทรีแดงนะครับ เยียนะครับ กระดูกงอนๆนะครับ ทำไมผมถึงเลือกพม่าที่มันเป็นแบบนี้นะครับ ทำไมผมเลือกพม่าที่เป็นกระดูกงอนๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์ตัวใหม่อีกนะครับ หนึ่งเลยนะครับผมเวลาเรา ไปตีเชิงด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมกระดูกเราช่วยได้เยอะเพราะว่าผมเป็นคนเลี้ยงเชิงนะครับ ผมจะรู้ว่าไก่เชิงตี ลักษณะง่อนนะยุบยากนะครับ ก็แล้วตีพม่าด้วยกันนะครับ ผม เยี่ยมนะครับ เจ้าอินทรีแดงนะครับ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์หลักนะครับณตอนนี้นะครับผม ก็ น่าจะออกเป็นเยีย ทั้งหมดนะครับ สวยนะครับ อันนี้คือพม่ากุดโง้งนะครับ ผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ผม ไก่เชิงนะครับ ผมถ้าเป็นไก่เชิงต่อไปก็จะเป็นสีเยียเหมือนกันนะครับ ไก่เชิงก็จะเป็นสีเยียเหมือนกันนะครับ ผมชอบเยียเยียเป็นพิเศษนะครับ พม่าเราก็จัดเยียๆเลยนะครับ ผมก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ